สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ มังกรนะครับในเกม Dragon's Prophet นะครับมีประโยชน์มากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ เรียกออกมาช่วยต่อสู้นะครับมาใช้ skill มา tank damage รับ damage อะไรอย่างนี้ครับหรือนะครับเอาไว้ใช้ ขี่นะครับเดินทางไปไหนต่อไหนสะดวกสบายนะครับ และยังมี skill ให้เราใช้งานอะไรอีกโอ้โหแบบเรียกได้ว่าสารพัดประโยชน์จริงๆนะครับสำหรับมังกรในเกมนี้นะครับ นะฮะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง มังกรนะครับผมว่ามันทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับผม เริ่มต้นนะครับเริ่มด้วยการจับมังกรนะครับวิธีเอามังกร มาใช้งานนะครับทำได้3แบบใหญ่ๆนะครับก็คือจับนะครับหรือว่าซื้อจาก item mall หรือว่า เอาไข่นะครับที่อยู่ตาม map ไปฟักนะครับผมวิธีจับนะครับก็คือใช้ skill Capture Dragon นะครับสำหรับ ไปใช้กับมังกรที่ต้องการจับนะครับผมพอขึ้นขี่ปุ๊บก็ให้เรากดบังคับทิศทางนะครับให้ตัว cursor หัวกะโหลกมาอยู่ตรงกลางเข้าไว้นะครับซึ่งมังกรที่ตัวเก่งๆระดับสูงๆบางตัวนะครับเราจำเป็นต้องกดปุ่มเพิ่มเติมด้วยอย่างเช่นตัวนี้นะครับจะมีกดปุ่ม F รัวๆนะครับเพื่อจะดึง cursor กลับมานะครับ นี่นะฮะก็ จับไม่ยากเลยนะครับพอจับได้เรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งแรกที่แนะนำให้ทำนะครับก็คือการเปิดหน้าต่างมังกรขึ้นมาดูครับว่ามันมี skill อะไรบ้างนะครับด้วยปุ่ม P นะครับ นี่นะฮะ skill มังกรเนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะว่า เราจับมังกรเนี่ยทุกครั้งที่จับนะครับมันจะสุ่ม skill มาให้นะฮะซึ่ง skill เนี่ยประกอบด้วยโอ้โหหลายแบบมากมายเลยแต่ skill ที่แนะนำให้ต้องมีนะครับก็คือ skill สีม่วงนะครับเป็น Dragon Soul skill นะครับเป็น skill ที่ตัวละครเราเนี่ยสามารถดึงมาใส่ shortcut เพื่อใช้งานได้นะครับ skill เนี้ยถ้ามีเนี่ยจะถือว่าแหลมมากๆนะครับเพราะฉะนั้น พยายามจับตัวที่มี skill กรอบม่วงนะครับพวกกรอบส้มอะไรนี้จะเป็นพวก passive ติดตัวนะครับบางทีเนี่ยเป็นไปเพิ่มพวกเกี่ยวกับการ craft นะครับส่วนกรอบเทาเนี่ยนะครับจะเป็น skill ที่มังกรจะใช้ในการต่อสู้นะครับเวลาเราเรียกออกมานั่นเองครับผม นี่นะฮะ พยายามนะครับจับให้มันมี กรอบม่วงนะครับ skill กรอบม่วงนะครับมันจะช่วยเราได้เยอะนะครับ ทีนี้ฮะเรามาดูรังมังกรครับผม มาถึงนะครับก็ต้องมาคุยกับไล manager นะครับแล้วก็ไปที่ มังกรครับผม รังมังกรนะฮะนี่นะฮะก็ ทางด้านซ้ายก็เป็น หน้าต่างมังกรนะครับ แถบล่างสุดเนี่ยคือมังกรที่อยู่กับตัวเรานะครับคือที่เราเรียกสามารถเรียกออกมาขี่หรือว่าใช้ต่อสู้ได้นะครับ F1 ถึง F6 นะครับผมส่วนแถบข้างบนเนี่ยก็จะเป็นมังกรที่อยู่ในรังนะครับ มังกรที่อยู่ในรังเนี่ยเราจะไม่สามารถเรียกออกมาต่อสู้ได้เลยนะครับจำเป็นต้องมาคุยกับ NPC ตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อจะดึงเข้าออกรังในขณะเดียวกันนะครับมังกรที่อยู่ในตัวเราเนี่ยก็จะไม่สามารถเอาไปฝึกฝนอะไรได้นะครับต้องเอามาเข้ารังไว้ก่อนนะครับมังกรแต่ละตัวเนี่ยก็จะสามารถมีอุปกรณ์สวมใส่ด้วยนะครับซึ่งส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การเพิ่มค่าป้องกันนะครับแต่ว่า อุปกรณ์ของมังกรระดับสูงเนี่ย มันจะมีการเพิ่ม status พิเศษด้วยนะครับอย่างเมื่อกี้เป็นเพิ่มแต้ม critical นะครับผมอันนี้ก็ ดูกันด้วยนะครับ ฝั่งขวานะครับ ข้อมูลมังกรก็คือบอกว่า skill มี skill อะไรบ้างนะครับ ประเภท skill ช่องว่างที่ยังเหลืออยู่อะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ skill สีม่วงคือ skill ที่เราเอามาใช้งานกับตัวละครได้นะครับ แต่ต้องเป็นแต่มังกรตัวนั้นต้องมาอยู่ใน F1 ถึง F6 นะครับ ไม่ใช่อยู่ในรังนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับ นี่นะฮะ skill elite ก็คือเป็น skill ติดตัวนะครับ บางทีก็ไปเพิ่มพวกการ craft อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็มีประโยชน์พอสมควรครับผม อันนี้นะครับ skill ต่อสู้นะครับ ก็คือ skill ที่มังกรใช้ในจังหวะที่เราเรียกออกมาใช้งานนะครับผม skill Evo เดี๋ยวมาคุยกันนะครับ ทีนี้เรามาดูที่แถบ2ครับ กระบวนการมังกรนะครับ มันเหมือนเป็นการฝึกมังกรหรือเป็นการส่งมังกรออกไปหาวัตถุดิบในการ craft item อะไรให้เรานะครับ นี่นะฮะ มันก็จะมีการ train มังกรนะครับ มีระยะเวลานะครับ ว่าจะส่งไป train นานขนาดไหนนะครับ มีโบนัสความเชี่ยวชาญให้ด้วย แล้วก็มีเลือกรูปแบบการ train นะครับ จะเป็นฝึกอบรมนะครับ ก็จะบอกว่ามี skill อะไรเพิ่มบ้าง ประสบการณ์ได้เท่าไหร่นะครับ หรือออกส่งออกไปเก็บแร่นี่นะฮะ ได้อะไรมาบ้าง สมุนไพรอย่างนี้ ไม้ผ้าหนังเนื้ออะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถหาได้จากตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ วัตถุดิบในการ craft นะครับผม แต่หลักๆแล้วนะครับ มังกรเนี่ยอยากให้เน้นไปที่การเก็บเลเวลก่อนนะครับ เอามา up status ก็คืออันแรกสุดเนี่ยเพิ่มเยอะสุดนะครับ มันก็จะมีบอกเวลาว่าเราอยากได้ส่งไปฝึกกี่ชั่วโมงอะไรยังไงนะครับ พอครบชั่วโมงนะครับพอครบชั่วโมงหรือเราสามารถเสร็จสิ้นการดำเนินการได้เลยนะครับ ด้วยการจ่าย diamond นะครับ เรียบร้อยเสร็จปุ๊บมังกรเราจะได้ EXP กลับมา ทีนี้ EXP นะครับ EXP มังกรที่กลับมาแล้วก็มาเปิดที่เมนูถัดไปครับ การฝึกอบรมมังกร เราจะเจอ EXP ฝึกฝนนะครับ ซึ่งเราสามารถเอามาอัพแต้ม status ของมังกรได้นะครับผม 6 ค่านี้นะครับ อยากอัพอะไรอัพเลยครับผม อยากให้มังกรเก่งไปทางไหนนะครับ ซึ่งพื้นม่วงก็จะบอกพื้นฐานมังกรมาอยู่แล้วครับว่าเป็นมายังไง มีโบนัสนะครับว่ามังกรถึงเลเวลเท่าไหร่ได้อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผม ถัดมาครับผมเป็นการอะไรนะการฝึกฝนในสนามนะครับก็คือการเอามังกร2ตัวไปฝึกร่วมกันนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสได้เป็นการเรียกว่าเป็นการถ่ายโอน skill นะครับ แล้วก็มีการโอ้โหมี EXP มีวัตถุดิบอะไรได้ด้วยนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ ถัดมาครับผมเป็นลัง มันเหมือนกับเป็นที่เก็บของมากกว่าครับก็คือเวลาเราส่งมังกรออกไปหาแร่อะไรอย่างนี้นะครับแร่มันจะมาอยู่ในนี้นะครับเราก็ต้องดึงออกมาเข้าตัวเราอีกทีหนึ่งครับผม บันทึกรังมังกรครับเอาไว้ดูว่าเราทำอะไรเกี่ยวกับระบบนี้ไว้บ้าง ของพระเนตรมังกรเป็นการ ทำมังกรคู่หูนะครับแต่ก่อนหน้านั้นต้องเอามังกรไป evo ก่อน skill วิวัฒนาการก็คือ skill evo นะครับมังกร evo แล้วเอา skill มา evo ต่อได้อะไรอย่างนี้นะครับผม วิธี evo มังกรก็ต้องเปิดกดไปที่ตัวคล้ายๆเป็นรูปยีนนะครับ เสร็จปุ๊บมันจะมี รายละเอียดมาบอกนะครับว่ามี skill อะไรวิวัฒนาการได้บ้างนะครับใช้ Dragon Rune นะครับจำนวน500แต้มนะครับในการวิวัฒนาการซึ่ง Dragon Rune เนี่ยสามารถหาได้จากการเอามังกรไปลง Dragon Arena อะไรก็ได้นะครับหรือ หาจาก การทำเงื่อนไขใน skill book เอ้ย Dragon Book สำเร็จนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเรามาดูการทำเงื่อนไขใน Dragon Book กันนะครับ นี่นะฮะไปที่เมนูหนังสือมังกรนะครับเปิดมาเนี่ยเราจะเจอ list รายชื่อมังกรที่อยู่ในเกมนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นประเภทนะครับตัวไหนอะไรยังไงนะครับโอ้โหเยอะมากนะครับทีนี้ครับแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขบอกอยู่นะครับว่าถ้าเกิดเราจับสำเร็จครบกี่ตัวจะได้อะไรบ้างนะครับ เราเอาไปลงสู้ใน Dragon Arena ชนะอะไรอย่างนี้นะครับเราจะได้อะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะครับก็ ทำให้ครบครับแล้วเราจะสามารถกดรับ Dragon Rune หรือธาตุมังกรได้นะครับมีประโยชน์มากนะครับอันนี้ลองดูกันนะครับก็อันนี้เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับมังกรนะครับในเกม Dragon's Prophet นะครับยังไงก็ไปลองดูกันได้ครับผม www.dpo.in.th นะครับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนครับผมสวัสดีครับ